สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันน้องชม พบกันในบรรยากาศคือฝนสิตกเนาะค่ะมื้อนี้ เป็นหนาวๆเย็นๆเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรรวยก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องแนะนำเสมอนะคะงวดที่ผ่านมา เลขของช่องแพรรวยแตกอีกแล้วเนาะคุณผู้ชมรายวันบ่ผิดหวังนะคะ แตกเทิงน้อยแตกเทิงลาวนะคะคุณผู้ชม เลขพ่อโพธิ์ชัยเฮาก็แตก เทิงชุด6โตเทิงชุด บนเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนา เลขแม่ริมโขงบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือกันนะคุณผู้ชม แตก5น้อย2น้อยรวดนะคะ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเฉียดฉิวแต้มเดียวนะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคุณผู้ชมจะจัด คัดให้เทิงสูตรแม่ริมโขงละกับสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้คัดชุดเต็มออกมาให้แล้วท่านผู้ชมสำหรับสูตรแม่ริมโขงเนาะค่ะ งวดนี้คัดชุดเต็มมาให้ มี04 03 02 84 94 54 59 79 39แล้วก็09นะคะเน้นให้หาชุดหางคือ04 03 59 84แล้วก็39นะคะกันเลขเบิ้ล2ชุดคือ00กับ11แล้วก็311นะคะสำหรับตัวกันไผมักเบิ้ลน้องชมแล้วก็ชุด3ตัวคัดให้3ชุดคือ039 004แล้วก็579นะคะ มักชอบสูตรแม่ริมโขงสูตรมัดรวมน้ำชม น้อยฮา น้อยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อ แนวทางก็คือแนวทางนะคะพิจารณาเอานะคะ กันในคลิปนี้จะมีสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้องชม หลังจากรับทราบกันเต็มๆแล้วนะคะงวดวันพุธที่ผ่านมา งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด FC เพื่อนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะ พ่อเฮาบอกว่างวดนี้ confirm อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมฟันดีฟันเด็ดอีกแล้วนะคะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อุ้ยคลิปนี้เปิดโตด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะพ่อเนาะ เลขพ่อเฮางวดที่ผ่านมาหมานคักหมานแน่เนาะค่ะโอ้ยพ่อเฮาบอกว่า14เนาะพ่อ1441ตัวนี้ถ้ามาต้องไปเลข6ตัว ปาด ปานว่าอันไป ดึงจอดไว้เนาะพ่อเนาะ มาอีหลีเนาะค่ะปาดมานหลายบ่พ่องวดที่ผ่านมาแหม
เออ หลายอยู่
อุ้ยว่าอยู่พอเฮาต้องมาหลายเพราะว่าพอเฮาเพิ่นมักเล่นชุด6โตนะคะเป็นเลขไอ้4114นี่ของลาวเนาะพ่อเนาะ ไปออกเลขล่างอีหลีเนาะคะแล้วก็1881ก็บ่น้อยหนาเนาะพ่อเนาะบ่แม่นโตเน้นกะปังอีหลีเนาะค่ะไปเทิงชุด4โตเทิงชุด6โต
ครับ ครับ
อุ้ยพอเฮายิ้มรับทรัพย์ต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนหวยไทยออกแล้วเนาะพ่อเนาะปังอีหลีเนาะค่ะ
ครับ
แอดมินก็บอกแล้วว่าแพ้ว่าก็ว่าถ้าผู้ใดอยากได้โชคให้กอด ตัวเลขของพ่อเฮาไว้แน่นๆเนาะค่ะให้เกาะแขนพ่อเฮาไว้เลยกับแม่นอีหลีเนาะพ่อเนาะ มาอีหลีเนาะค่ะ
ครับ
ดวงพ่อเฮากำลังขึ้นเนาะค่ะอาศัยบารมีของพ่อเฮาเด้อพ่อเด้อให้แฟนช่องได้โชคได้มาน้ำแน่เด้อพ่อเด้อ พ่อเฮาเพิ่น
ครับ
ดวงขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วก็ขึ้นเบิดปีเนาะพ่อเนาะดวงเนาะ ขึ้นคักขึ้นแน่เนาะค่ะ
ครับ
บ่ว่าเลขน้อยเลขใหญ่เนาะเพิ่นถือกหลายจนบ่มีหม่องใส่แล้วเงินนะ
ครับ
<laughs> บ่แม่นเว้าเล่นเด้เว้าอีหลีเนาะพ่อเนาะ เลขไทยก็ถือกเทิง ลอตเตอรี่ถือกเทิงมุดดินเลขลาวถือกคู่มือเนาะค่ะเอามื้อนี้ตามแนวทางต่อเลยนะคะเตรียมประกาศจด นำพอเฮาได้เลยนะคะแนวทาง มื้อนี้ก็ จะฟันให้หน่อยๆคือกันบ่พ่อลาวเฮา
ครับคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
ครับครับเป็นเลขสูตรมันก็คือเก่าแหละเนาะ
โอ้ ค่ะ
เออ
พอเฮาเพิ่นจะคัดให้เน้นๆหน่อยๆแบบนี้คือเก่านะคะเอามื้อนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะได้ตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อมื้อนี้
เอาครับ82
วันนี้มี82เนาะค่ะ
82 63
63ค่ะพ่อ
69
69ค่ะ
58
แล้วก็มี58ค่ะพ่อ
42
ค่ะ แล้วก็มี42ค่ะพ่อ
139
3ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
139พ่อ
ครับ เลขสองตัว25 852
แล้วก็มี852นะพ่อ
ครับ
852เนาะค่ะ
ครับ วันนี้ ห่วยเป็นวันพระอยู่บ่กายเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ไกลเนาะวันพระเนาะ
ค่ะ
เอาเบิ้ลไว้นำบ่กันไว้บ่เบิ้ล
อ้าวพ่อมักตัวใดจัดมาโลดพ่ออาศัยบารมีของพ่อได้นี่
มันจะมีทุกเที่ยวมันจะมีตัวเดียวเนาะผมว่าเอาตัวเลขอันนี้มาเฮ็ดนะครับ
ค่ะ
มันก็มี55เนาะครับเลขเบิ้ล
อ๋อพ่อเขาบอกว่าให้กันเบิ้ลชุดหนึ่งคือหาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขเบิ้ลนี่บ่เสียหายเด้อพ่อ
เพราะว่ามัน สำคัญตัวเล่าเนาะ ครับ
ฟันไปที่ลาวพัฒนาคือเก่า
เบิ้ล
เพราะ ตัวเลขบ่ได้กลับอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะเลขเบิ้ลก็ได้เนาะกันไว้แน่ ค่ะ
ครับ
เอาแสดงว่าอันชุด3ตัวนี้139กับ852นี่เดี๋ยวตัดออกมาให้เพิ่นเลยเนาะพ่อเนาะก็จะได้39กับ52เนาะพ่อ
ครับเลขเด่นเด้ผม ครับตัดก็ได้คือกันครับเนาะ
ค่ะตัดให้โลดเอา
39เนาะ
ค่ะ
ครับ
มันเพิ่ม
13แค่นั้นบ่หลายตัวปานใดเนาะ
แม่น
ว่า
น้อยๆซ้ำเอาเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮามื้อนี้แฮงคัดให้น้อยกว่าเก่าเนาะพ่อ มื้อนี้มี 82ค่ะ
เลขมัน สิอยู่258มัน58เลขเด่นที่มันออกงวดมื้อก่อนๆนั่น
อ๋อ
สามงวดมาน่ะมัน58มันเลขเด่นเลยนะกับ82ไง
อ๋อค่ะพ่อ โอ้
ครับ
เอาเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อก่อนเด้อพ่อเด้องวดนี้พ่อเฮาคัดให้เนาะค่ะมี 82 63
ครับ ครับ ครับ
69 58 42 แล้วก็เลขเบิ้ลชุดหนึ่งคือ55เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เลขแล้วก็ตัด2ชุดคือ39กับ52นะคะตัดออกมาจากชุด3ตัวถูกต้องเนาะพ่อ
ครับ
เอาเน้นตัวใดพ่อบัดนี้
13
อ๋อ
9 13เอา
13นั่นแม่นบ่พ่อ
ว่ากันว่าสิตัดเนาะ
ตัดเนี่ยไว้แน่ อีกชุดเดียวคือ13ค่ะ
ครับ
อ้าวบัดที่นี่ตัวที่มักหลายๆเด้พ่อมักหลายๆตัวใด
58กับ82
โอ้ค่ะพ่อ ที่พ่อมักหลายกว่าหมู่เลยคือ58กับ82เนาะค่ะ2ชุด2หางที่พ่อ
เอาอีกครั้งหนึ่ง69ครับ
อีกหางหนึ่งคือ69เนาะค่ะ โอ้ค่ะพ่อ
3จุดครับ
พอเฮาฟันให้
ซื้อได้เลยครับ
พอเฮาฟันให้หน่อยๆอีกแล้วเนาะค่ะบ่แม่นตัวที่พอเฮามักกะมาคือเก่าคือจังงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมากะมา14กับ8เอ้ยกับ1881ตัวนี้กะบ่แม่นตัวเน้นกะปังคือเก่าเนาะค่ะอ้าวพิจารณาเอา
ครับ แต่ว่า มันติดมาเนาะเพราะว่ามันต้องมีอีกมันต้องไปออกตัวไหน บ่ ออกมันก็ไปออก ล่างเนาะออกบนเนาะ
แม่น แม่นแม่นงวดวันนี้ไปออกล่างชุด6ตัวเนาะค่ะ4114เนาะพ่อเนาะ อ้าว งวดนี้แต่ที่พ่อเฮามั่นใจคือ82 69แล้วก็58 3ชุด3หางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะเอามักชอบจัดได้เลยถ้าผู้ใดมักห้าน้อยกับฟันเล่นเฉพาะน้อยปกติกับพ่อเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าพ่อเฮาบอกว่าบ่อยากให้เปลืองเงินหลายนะคะกะส่วนมากก็จะมาปกติอีหลีเนาะพ่อถ้าห้าน้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆแล้วลาวพัฒนาบ่ควรมองข้ามเนาะค่ะพอเฮาฟันเน้นหนักไปที่ลาวพัฒนาแล้วก็เทิงชุด6โตเทิงชุด4โตเนาะพ่อ
แม่น ครับ
นี่คือแนวทางพอเฮานะคะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เขาจังๆแตกจังๆคือเก่าค่ะพ่อให้พ่อได้โชคได้มาแล้วก็แฟนช่องได้โชคได้มาค่ะพ่อ
เพราะว่าเลขลาวมันเป็นเลขคำนวณเอาง่ายๆ
แม่นค่ะพ่อ แต่ก็มาส่งนี่แหละเนาะพ่อเนาะ ค่ะไอ้สูตรนี่เป็นสูตรที่พ่อเฮาบอกว่าคัดออกมาหลายชุดแล้วมันชนกันแม่นบ่พ่อ
ครับ ฝันดีเด้มื้อ
ค่ะ
เพื่อนพ่อฝันดีเด้
ว้าวเฮ็ดตัวเลขแล้วฝันดีอีกแล้วที่พ่อ
ฝันผู้หญิงบาดนี้ บ่แม่นแต่ป๋าเปื่อยคือเสี่ยวก่อนเด้
โอ
ฮอด้ได้นอนเนาะโอ้ยนอนคักนอนแน่ผู้หญิงผู้นี้ก็ เราเป็นคู่เนาะรู้จักได้เราเป็นคู่อยู่ไกลบ้านอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ โอ้
2 โลนี่ล่ะ
ค่ะ
เราเป็นคู่
อ๋อฝันว่า
เดี๋ยว
ค่ะ อ๋อฝันว่าได้นอนกับผู้หญิง
อาจารย์ผู้นี้ล่ะ
ค่ะโอ้ถ้าได้ฝันแบบนี้นี่มันคักแม่นบ่พ่อมาแท้แม่นบ่
ถือโลดเลขนั่น
โอ้ยฟังเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ พอเฮาฟันธงว่าถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับผู้หญิงแล้วฝันแบบนี้นะคะบ่น่าพลาดเนาะพ่อเนาะ อ้าว ขอให้ได้ขอให้มากคือเก่าพ่อให้ปังๆค่ะพ่องวดนี้ก็ได้ขอบคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือ พอเฮาฟันธงให้แล้วนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมา รับทรัพย์เต็มๆแล้วนะคะสูตรรัฐบาลลาวงวดวันที่21กุมภาพันธ์68รับชมมื้อนี้เลยนะคะพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อพอเฮาเน้นให้ฟันให้แล้วนะคะ หลังจากรับทรัพย์กันเต็มๆหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เลขพอเฮา แตกจังๆเข้าจังๆคือเก่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ